พี่น้องลูกหลานบาโคทุกท่าน คลิปที่ท่านเห็นคือวิดีโอที่ท่านเห็นคือปลาบึกครับ ปลาบึกขนาดหกนิ้วสามสิบตัว อ่ามาจากไหนครับมาจากพี่เบา พี่น้ำฝนแล้วก็
ท่านนายก
ผู้พันไพศาล รวมทั้ง Toy Kuwan ด้วยวันนี้เราจะมา ทำการปล่อยปลา ลงสระน้ำนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับสระน้ำเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มเริ่มสีดีขึ้นแล้วแล้วก็ อยากจะบอกพี่น้องลูกหลานบางคนทุกท่านว่า สระแห่งนี้นี่พี่น้องใครอยากจะมาปล่อยปลาอะไรก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวผม มี Toy Kuwan มีพี่เบาแล้วก็มีพี่น้ำฝนจะแล้วก็พี่ไพศาล จะมาปล่อยปลาบึกที่นี่อ่าทีนี้ พี่น้องทุกท่าน สี่ สี่คนก็คือพี่เบาเป็นคณะกรรมการ พี่ไพศาลเป็น
ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาของสมาคมพี่น้ำฝนก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมต้อยก็ เป็นนายกสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามพอดีวันนี้ได้มีโอกาสเอาปลาบึกมาสามสิบตัว เพื่อมาปลูกเพื่อมาปล่อยในสระพี่เบามีความคิดยังไงครับ
ครับผมเห็นว่า สระน้ำมันกว้างใหญ่ แล้วมันมีปลาหลายหลายชนิดแล้วแล้ว จุดประสงค์ของนายก ก็บอกว่าอยากปล่อยปลาบึกอันนี้มีสามสิบตัวก็ ให้นายก กับพี่น้ำฝนกับผู้พันเนี่ยมีส่วนร่วม เกิดชาติหน้าฉันใดเราจะได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดี
ใช่ อยู่ร่วมกันกัลยาณมิตรที่ด
โอเค
นะครับเนาะอ่ะ
ี
เอาไป
เอา
อ่ะ
พูดแล้วครับ
อ่ะ
เอา
อ่ะเจ๊น้ำฝนอ่านแล้วครับเจ๊น้ำฝน
ให้พี่ฝนพี่ฝนพี่ฝน
เอาพี่น้ำฝนเอาต่อ
ค่ะก็ เหมือนพี่บ่าวนั่นแหละค่ะแต่วันนี้ก็มาให้กำลังใจ
ท่านนายก
ท่านนายก ที่บากบั่นฝ่าฟันมาตรงเนี้ยยอมรับว่าเออ
เป็นงานที่ยาก
เป็นงานที่ยากแต่สำเร็จแล้วนี่โอ้โหไม่รู้จะพูดว่าดีแบบไหนเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอดค่ะ
สุดยอดสุดยอด โอเค
คุณค่ะ
ครับเดี๋ยวพี่น้องมาดูพิธีการปล่อยปลาครับเชิญ
เชิญ
ไปพี่น้องครับ
แล้วก็เดี๋ยว
เพื่อ
นะนับ
ยืนยันว่าพี่น้ำฝนพี่เบา
แล้วก็ ปล่อยปลาให้แบบ
ผู้พันไพศาลมาร่วมปล่อยปลาจริงๆเลยเอาพิธีละพิธีการเริ่ม
วันนี้ เป็นอย่างนี้
ผมพูดกับปลาบึกนี่นะว่า
ปล่อยแล้วครับเอาเลยครับพี่เบาพี่น้ำฝนเอาจะท่องอะไรก็ว่ากันไป
เราที่อยู่ให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
วันนี้ ให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคา
โต
นะเป็นศักดิ์ศรีพยานว่าเราได้ปล่อยปลาเพื่อที่จะต่อชีวิตทุกๆอย่างทุกที่ทุกคนจะเป็นอะไรอยู่ในนี้ก็แล้วแต่
ครับ
นะเอามาให้
มีส่วนมีผู้มีส่วนร่วมในครั้งนี้
นะ เป็นผู้มีส่วนร่วมในการครั้งนี้
รับกุศล
นะ รับส่วนบุญส่วนกุศลทุกท่านรับไปจะเป็นใครก็แล้วแต่อยู่ตรงนี้บริเวณนี้
โอเค thank you
นะทั้งชาวบ้านทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ปลาเหล่านี้ก็ขอให้เธอมีชีวิตที่ยืนยาวและใหญ่โต ให้เราเห็นเธอด้วยนะ ตอนนี้ตัวเธอเล็กๆนะ
โอเค
อ่า
อ้าวปล่อยแล้วครับพิธีเริ่มปล่อยแล้วครับพี่น้องทุกท่าน
เอ นี่นะ
โอเคนะ
โอเคโอเค เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องทุกท่าน
น้ำร้อนนั้นมือจุ่ม
ครับ
ไม่ร้อน
พิธีปล่อยปลาก็เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ร้อน
พี่น้องดูว่า
เพราะว่า
ปลาบึกที่
เออ
มันลอย
ปล่อยลงไปสามสิบ ตัวจะมีความสุขขนาดไหนกับสระน้ำที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ให้ให้ให้จอด
สระน้ำแห่งนี้อยู่ที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย แล้วเป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคนนะครับ พี่น้องดูนะครับ ดู
ต่ำลงไป
บัวก็ขึ้นพร้อมขึ้นแล้วครับนี่บัวครับนี่อ่า
วานนะวานนะวาน
พี่น้องดูนะครับโอ้โห
อันนี้อะไรนะ
ต้องฝัง
โอเค
ขึ้น
วันนี้วันที่
เดิน ใกล้ๆน้ำ
วันนี้วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวัน
เม็ดสารพัดแต่เม็ดอะไรต้นโน้นต้นนี้
พุธ ที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้องดูนะครับ เหลือเวลาอีกหน่อยหนึ่ง Toy Kuwan ขออนุญาตถ่าย รีวิวรอบข้างเลยนะครับ อยู่บริเวณรอบสระเนี่ยครับพี่น้องดูนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ จะสวยงามขนาดนี้ที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย พี่น้องอย่าลืมนะครับ ลูกหลานบางคนท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะมาปลูกต้นไม้ หรือจะมาเลี้ยงปล่อยปลาอะไรได้หมดเลย อย่างที่ Toy Kuwan พูดบ่อยๆว่า เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคน
ใช่ไหม
พี่น้ำฝน พี่ผู้พัน พี่เบาขออนุญาตสวัสดีคร
คัรับครับสวัสดี
บ สวัสดีครับอ้าว